ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีขาลในเดือนสิงหาคม เป็นการทำนายโดยภาพรวม ในเดือนนี้จะใช้ชีวิตแบบยึดทางสายกลาง จะสมถะเรียบง่ายพอเพียงไม่ประมาท เพราะความสุขที่แท้จริงของชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สินเงินทองเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ดวงการงาน ใช้ความอดทนสูง แบกรับภาระหน้าที่ที่เหนื่อยหนักแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งชีวิตส่วนตัวและญาติมิตรบริวาร บางท่านมีเกณฑ์ รู้สึกอึดอัด เหมือนถูกเพ่งเล็งถูกจ้องจับผิด ทำอะไรก็เหมือนมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ตลอดเวลา ต้องค่อนข้างระมัดระวังตัว แต่ เป็นความเป็นบรรยากาศที่อึดอัดที่คุณต้องอดทน แต่ก็เป็นคนที่อดทนกับ การทำงานหรือภาวะ เอ่อของความ เหนื่อยหนักอ่ะได้อย่างดี คืออดทนได้ยาวนานกว่าบุคคลอื่นๆน่ะก็ให้ใช้ความอดทนนี้ให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้น จะมีความสำเร็จแบบเป็นขั้นเป็นตอน ช้าๆ แต่มีความมั่นคง ดวงการเงิน รู้จักการใช้จ่ายคือวางแผน ระบบทางการเงินได้ดี มีความละเอียดรอบคอบเรื่องของการใช้จ่ายมาก เพราะกลัวว่าจะไม่พอ ทำให้คนอื่นมองดูว่าคุณเป็นคนขี้เหนียว แต่จริงๆแล้ว คุณมีการวางแผนที่รอบคอบรัดกุม เพื่อให้การเงินของคุณผ่านไปได้ด้วยดี ในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ทรัพย์ จะมีทรัพย์ในดินสินในน้ำ การกินการอยู่ของคุณจะอุดมสมบูรณ์นะ ไม่ลำบาก คือกินอิ่มนอนหลับ มีทรัพย์ในดินสินในน้ำนี่คือไม่ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ร้อนเรื่องของการกินการอยู่ ในช่วงนี้ก็ระมัดระวังเกี่ยวกับอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาให้รู้สึกสับสน เป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าที่ ทำให้ต้องหาทางออกในสถานการณ์นั้นๆ แบบ บางทีก็รู้สึกเหมือนมืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอ ให้มีสติให้มากใช้ความรอบคอบ แล้วก็ มีมีความเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจ คือทางออกที่ดีที่สุดเราก็ตัดสินใจแบบ มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เพราะการถ้าตัดสินใจภายใต้ความกดดันแล้วเนี่ยจะเกิดความผิดพลาดได้ง่าย ดวงความรัก คนโสด มีคนคบคนคุยหรือคนดูใจในช่วงนี้จะอยู่ใน ห้วงของความรักความเสน่หา ป้อนคำหวานให้แก่กันค่อนข้างจะหมกมุ่นเอาความรักออกจากหัวค่อนข้างยาก ระวังการชิงสุกก่อนห่าม ให้อยู่ในกรอบของความเหมาะสม เพราะถ้าเป็นความรักที่รวดเร็วเกินไป อาจจะเป็นความรักที่ไม่จีรังยั่งยืนได้ คนมีคู่ระมัดระวังการเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ศีลข้อสามและข้อห้า ในเดือนนี้คุณจะต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดี ศัตรูหมู่มารที่คิดร้ายจะแพ้ภัยตัวเอง ดวงสุขภาพระมัดระวังเกี่ยวกับหัวใจ ไขมันอุดตันในเส้นเลือดและสายตา ขอขอบคุณชาวปีขาลที่รับชมรับฟัง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง สุขสมหวัง ในทุกๆเรื่อง รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ